เลยนะของบังเอียดนะ
FC
มาแป๊บเดียวเต็มถุงแล้วบังเอียด
โอลประตูย ประเทศ
มาแล้วลาว
มายัง
มาแล้วลาวถือชะมาแล้วลาว
บังหมัดอย่าปาตั้งที่เลยนะ
เลยทุกทางมาเลยกันที่บังเอียดว่าแหล่งเด็ดลาวจังว่า
มันนะ
เด็ดนัดหน่อย เก่งจับกันไหมวันนี้
ได้
ได้ปี
เด็ก
เลยคุณตาเก่งได้ตัว
ยูสลับสวัสดีครับสวัสดีจูเบอร์เดียไปเด้
ออกมาแล้วมัวตัวหมดแล้ว โอเคไปเลยกันที่วังเลยทุกคน
วันนี้มึงมาตามมาหนึ่งเด็กทุกคนนู่น มึงหมัดนั่นไปแล้ว เห็นมึงหมัดว่าบูเบต้าที่นี่
บูเบตต้า
เด็กก็หน่วยป้านู่นบางจ่ามากัน
<coughs>
บางจ่าเขาปล่อยมาแล้วอะไรก็ได้
บังมาดพาซาคี
Let's go
เลยนู้ เราพาชาติหน่วยเต้าเต็ด
มา
มาเลยกันทุกคนว่าจะสีพันไหน
อ่ะมันใจแล้วจะตกใจ
ไหนไปเหลี่ยมไหนกันนะ
ว่ามันสวยหนักนู่นสุกแล้วนู่นปลา
เลือกเอาเลยใช่ไหม มีทุกเหลี่ยมใช่ไหม
มีทุเรียนจ้ะมีทุเรียน
โอเค ไปเลยกันเราแยกมาประนี่แล้ว เรากล่าวว่าปริงเยอะ อ๋อนุสัมบลาฮีก็มาแล้ว ปริงมากเลยเสียงว่าแต่ว่า กลัวเลยปริง หาควงก่อนเลยเรามาถึง เอาก่อนบังเอียดก่อนลาว หาปลาควงก่อน เลี้ยงอื่นเลี้ยงเกย มีวอดไหม ไม่ได้ทำคลิปปลากัดมาหลายเดือนแล้วนะ เพิ่งจะมาเริ่มทำทุกคน เห็นก็ว่าเลย อ้าว <laughs> ไม่ยอมเลยเราเอาก่อนเลย มาดปารากี้มันกินเลย หาโค้งสักตัวก่อนนี่ มีวอดไหม หาวอดสักตัวก่อน
เฮ้ยจ่าทำไร
ฮะ เดินหาวอดนี่ ฮะฮะตัวเมียตัวใหญ่มึงเหยียดเอาไหม ฮะ
ทำเลย
เมียตัวใหญ่เอาไหม
เอา ไหนดิ นี่เต้นมาได้บ่ได้นี่ มานานแล้วยัง
มา 3 ชั่วโมงได้
อู้บังมาดตรงนี้ มีกัน
เอา
บังเหยียดอุตส่าห์หลอกบังจ่ายมาช้อนวันนี้
เสร็จ เร็วเลยยืนนานๆไม่ได้
ไม่เอาปล่อยไปก่อนเห็นดูมัน
ยืนนานๆไม่ได้
โอ้ยไปตามมาเลยทุกคนไป let's go โอ้ผมจามันกูเต็มถังแล้วอ่ะ
นี่มาแล้วตัวแล้วนี่
ใหญ่ไหม
ตัวผู้หางขาดแต่ว่า
จริงเหรอ ไหนไหนได้ที่ได้พูดกับเรา
หางขาดเสียได้นั่น
โอ้โลงมากมึงจะได้กระลุมเลยตรงนี้
อ๋อจับเลยตุ้ง
มึงแมวไปเอา
หางมันขาดเสียได้แล้วเห็นดูนั่น ปล่อยวางเย็นนะ
เออเอาตัวไปพ่อ
หางมันขาด ตัวผู้แต่ว่า ปล่อย น่าว่าครบอันนี้ ดำเปิดบังเอียด
ไม่
ของแท้
มึงมา จริงเหรอ ทุกคนมาเลยมึงจ่าดิ
ได้แท้ไหมเอาไหมอ่ะ
โว้วมาดประกาศบุไม่ตามาด เอาเลยแล้วไหนถุงมาให้ไปเร็วเดียว
ถุงให้มาแล้วเอาถุงบังเอียดนั่น
โล เอาใส่ถุงให้มึงกินดูเลย
เอาใส่น้ำใส่น้ำ
เอาใส่ได้ทำกันเองทำกันเองเลยเดี๋ยวมึงไปจับกัน
ทำไง
มึงจ่ามาให้กูได้เร็ว
ผ่านกันเลย มาว่าชื่อดูมาหยบโกเร็ว
โอ้ว่าเลยเอา
เห็นว่าเขาเก่งจะประกาศกันเรามาได้โกรเลย
เอาเงียบใต้แรงมาก แลกันที่ ตัวได้ตัวเติบตัวนี้ฮะ
ไม่เท่าไรที แต่ว่า
แลกันดิมาเดี๋ยวผม
ขึ้นดำบึดมาเลย
เดี๋ยวมึงจ่ารู้ผู้เราว่าเป็นเนี่ยกันมึงอ่ะ
เลไปไอ้นู่นนี่ต้นบอลนี่มึงเห็น
บังมาดหัวเชื่อเลยข้างบนนั้น
เลยไอ้นู่นทุกคน
อุดหนักสวยไหมจ่า
สวย เอาเลย กันได้ทุกคนแม่เจ้า บังเหยียดวิ่งเลย บังเหยียดวิ่งเตโรเลย อันนี้เราโครง บังมาดแป๊บเดียวกี่ตัวแล้วเหยียด โรยนี่มากันหนุกกันนี่ทุกคนอยู่ อย่าไปเครียดกับชีวิต ตัวผู้ตัวเมียเรา ตัวเมียตัวเมียตัวใหญ่ๆตัว อย่าไปเครียดกับชีวิตนะครับทุกคน เต็มที่กับชีวิต ผมว่าปิงมากแต่ว่า เรากลัวหลาวแล้วพอปิงมาก มีวอร์ดมากๆ น้ำไม่ลงเลยกดไม่ลงเลย ดำปืด ลูกปลากั้ง ลูกปลาโจร ที่ว่ามันเลว ปริงไงซะ กี่ตัวแล้วเงียด ดูตัวเดียวอยู่เลยอะทุกคนดู น้ำไม่ติดเลยตรงนี้ ที่แบบนี้ ไม่มีน้ำ ต้องกวาดที่ยังน้ำก่อน ตัวย่ำหญ้าหนำหญ้าปูดมาแล้วตรงนี้ อันนี้แกเรียกน้ำร่อยนะเราไม่ได้เดินตามบังเอียดตี มาแล้ว ตรงนี้ ยังอยู่ตัวเดียว ปุ๊ด ฮี ตัวไม่ใหญ่เราเดินลงไปได้ที่บังเอียดวะ ตรงนี้ตัวไม่ใหญ่ได้ ขึ้นหัวนาเลย นางเหยียดได้กี่ตัวแล้ว ฮะ ไม่ถึง20นะ หลาบเลยนะ
พองมาก
ตัวไม่ใหญ่เว้ย ปริง ยังกันหลับอ่ะบนนู้นเดียว
ยุ่มน้ำลึกเลยนะ มันยุ่มขอบนี้ก่อนนะ ไล่ไปก่อนออกไป อ๋อเงียบจิ้วได้แล้วมัด
มึงจะได้กี่ตัว
ได้ตัวเลย
ว้าวมัด
หางเอกขาตัว
ของเด้อ
มัด
เราปล่อยด้วย
มัด
หางเอกเรือตัว
มวยตัวนี้มัด
โอ้
โอ้ตัวนี้มาเลย
ตัวใหญ่นะ
โอ้มัดเลย ไม่โฟกัสเลย
ลูกปลาปี
จะได้เลย ใส่ถุงเลยว่า FC รอ
ตัวเกพี่ด้วยนะของมึงเหยียดนะ
FC
มาแป๊บเดียวเต็มถุงแล้วมึงเหยียด
โอ้ละประตู ประเทศ
ยอด
มาเหยียบว่อง มาเหยียบว่องทุกคน
เอาไม่รู้ ไม่
อะไรไป
นี่
นี่ไม่ทางเราไปตรงนี้แล้วเนี่ย ข้างบนนี้เราไม่ได้ดิ
เห็นไหมทุกคนมีแต่ลูก
มาทุกคนมา
โลกมึงเจ๊งๆมัน
เข้ารอบเข้ารอบทุกคน
ไหนทุกคน อยู่ตรงไหน
น้อยเงียดเลยที่
แป๊บนึงอย่าเดี๋ยวเก็บตัวนี้มันจ่าได้ก่อน ไม่เท่าไหร่ผมอยาก
ไหน แจกหมดแล้วเต็มถุงหมดแล้วตาย
ไม่ตายที ไม่ตาย
<laughs> ไม่เท่าไรอยู่อ่ะ เราไปได้ตัวเดียวตรงนั้นเลยเดียว
เอาจริงเออ
<laughs> ไม่ได้ที่อันนี้ตรงนี้
เนี่ยโรงแรมจ้ะได้
โอเคถอดเกือกเลยเอาจริงเลยนะ
นี่มันจะไม่ลงที่ขนาดไม่ลงนะมัน ไอ้ที่ ขนาดไม่ลงที่นะ
เอา
รู้ล็อกโอ้
พวงให้เรา
เรียบร้อยมึงจ้า
แข่งกับบางเอียดลีก็ล่าตัวเกมรู้หรอ
อันน้องไอ้ตัวแกเลย รอมึงจ้า
หรอหรอตัวนี้นัดจริง
เหนื่อยมึงจ้า
นี่นัดทุกคนของเอียด
เหนื่อยใช้ได้เนาะแต่ว่ามันไม่ไว้เท่าไหร่ทีเนาะ
ไม่เท่าไรที่
ไม่เต็มเพราะว่ามันอายุอ่อนอยู่เลย
เดี๋ยวตัวนี้นัดจริง
เลยทุกคน รอ
ไม่ใช่ลืม
เมียมา เมียพู
เลยมาเลยนี่แม่โบนี่ให้มัดเลยดิ
แต่ว่ามันไม่เต็มไอ้นู้นทีอายุมันน่าจะไม่เต็ม
ตัวผู้ ตัวผู้
เหนื่อยหรือว่า
โอ้
เนาะอ๋อ
โอ้ย
นั่นนี่มาบางอย่างนั่นนี่ ตัวผู้ทุกคน เยอะจริง
ได้แล้วพันควรทุกคนเลย
เจ้าบ้อง
นี่มึงเย็นเนี่ยเร็ว
ไปได้เลยเห็นป่ะข้างบนนี้น่าจะมีเลย
ไปได้เลย น้ำแบบนี้
มัน อ๋อเนี่ยโค้งจริงนะจ้า มีเจ้าของให้เรามึงมา ว้าวฮะยังติดตัวเมีย
ยังติดตัวเมียตัวผู้ไปหน่อย
ตัวผู้อ่ะ เรียบร้อย
เคยติดตัวผู้
ไม่รู้แต่ตัวเมียคู่เลย ว้าวตัวผู้อยู่นี่ว้าว
ว้าวตัวผู้อยู่นี่
เรียบร้อยไปนั้น
ออกไปกัน
เรียบร้อยไม่เอา จะให้เราดีทีพี่ ตัวผู้
ป่ารังกันมาตรงนี้มาเมียด
มัน เล่นถูกใจเล่นใจ เพราะว่า ของแท้เลยว่าที่นี่ มันว่ามันจริงไปเลยเลยว่า ทุกคนดูจริงไหม
เจ๊กๆหมดเลยของเมียน
จริงไหมจ๊ะ
เต็มตัว
เอ้าผมจะอะไรดิ หุ้ยเดี๋ยวผมจะสวยนะพี่เลย เดี๋ยวสวยทุกคนได้นี่กองยัง
โอเคอย่าลืมฝากกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ด้วย
ติดตามเลยว่าท่านได้เสร็จที่
เรียบร้อยแล้ววันนี้แพ้เพื่อนลาว
เดี๋ยวที่
ไม่ที่เก็บตัวสับไว้เลย
อ๋อเอาจริงนะสากันนั้น
เอาจริงเลยเดี๋ยวมาเลยว่าได้กี่ตัว
บังมาด
ไปก่อน
มึงจะเอาจริงแล้วเก็บโทรศัพท์
พุน